วันนี้เรียกยากมากเลยครับไม่มาครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม แต่ไม่มานะครับ พี่พีทลองเอาอะไรมาล่อสิจะมาไหม ลองไปหาไหม ไปตรงนู้นครับพี่พีทไปตรงนู้นแล้วครับ เคาะเลยครับผมอยู่นะครับ ไปเคาะแล้วครับ เคาะแล้วครับมาแล้วครับ มาครับมาครับดูครับดูครับดูครับตามมาตามมาดูครับดู ครับตามมานะครับตามมาดูครับตามมานะครับตามมา ตามมาครับงาไม่ลงครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่ลงครับจะไม่ลงครับวันนี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ครับ ให้ดูก่อนให้ดูก่อนสักนิดครับผมให้ดูก่อนสักนิดให้ดูก่อนสักนิดนึงให้ติดใจก่อน แล้วก็ลงแล้วก็ให้ ไม่ลงครับ หิวแต่ไม่ลงครับไม่ยอมลงครับวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรครับแบกมากครับ จะกินครับจะกินจะกินแต่ไม่ยอมลงครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับเมื่อวานเล่นนะครับ เคาะมาเลยครับเคาะตรงนี้นะครับเคาะตรงมาเคาะตรงพม่านเรามาตามมาครับตามมา มานะครับ ไม่อยากจะลงครับเป็นเพราะอะไร
ขี้ใส่หน้าอย่างนี้
ให้กินปะ นะครับดึงไว้ดึงครับดึงครับดึงไว้จะกินแต่ไม่ยอมลง ไม่เข้าใจครับวันนี้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น มา ไม่หาด้วยครับ เมื่อวานน่ารักมากครับ เอามือรับสิครับมาไหม ไม่มาครับเป็นไรไม่รู้ครับวันนี้ เอานมด้วยเอานมด้วย เราเอามือไว้ด้วยเอานมด้วยเอานมด้วยมือไว้ด้วย ครับจะคว้าเอานมอย่างเดียวครับไม่ลงครับ ไม่ลงครับวันนี้เอ๊ะเป็นไรของเขาครับ
อ๋อนี่หรือเปล่ากลิ่นมือหนูติดใจหรือเปล่า
ลองมาให้เขากินให้เขากิน
นี่ ลงมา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  ลงมา
กินครับกินแต่ไม่ยอมลงครับ
ดูลิ้นยาวมากเลยอะ มานี่มานี่
จับมาเลยครับจับมาเลยจับไปกินข้างล่างเลยครับ จะไม่ยอมลงครับเพราะอะไรไม่รู้
ขาสั่น
เอาเลยครับ กินกินกิน กินครับกิน
จะแสดงโชว์การพาคินนั่ง
พาคินนั่งกินนี่นั่งกินดีๆพาคิน
นี่ค่ะ
นี่ครับ
เป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ เป็นเด็กเรียบร้อยครับผมบอกเขาสิเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเรียบร้อยลื่นด้วยลื่นลื่น นี่
นี่ครับ
แม่หนูขอโทษค่ะ
กิน นี่ครับจับกินแล้วครับยำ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 โอ้ยยำยำยำอร่อยมากยำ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 กินแล้ว
แม่จะเตะหนูทำไม
โอเคครับโอเคครับอิ่มแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ วิ่งขึ้นไปแล้วครับนู่นขึ้นไปแล้วครับเอาโอเค กล้องจับนะครับ ดูนะครับว่าไปแล้วครับดูครับเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปพาคินนะครับ ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ครับ ถูกใจก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับถ้าชอบน้องพาคินรักน้องพาคินก็ให้กำลังใจพวกเราและน้องพาคินด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย